มูลนิธิ chinabanchor องค์กรสาธารณประโยชน์มอบให้คณะมิตรประสานถ่ายทอดความปรารถนาดีของ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ สู่มวลมนุษย์เพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์ได้รู้จักคุณธรรมของความเป็นมนุษย์และได้ตระหนักถึงบาปบุญคุณโทษ ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก จากบทละครวิทยุของวีรยา ภมรเดช พระบรมราชโองการของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์นี้ แปลจากต้นฉบับภาษาจีนโดยคุณชัยตันอัธนาวินแห่งสำนักเผยแผ่คุณธรรมเต็กกาจีชวงเกาะ ดังท่านจะได้รับฟังละครวิทยุเผยแผ่คุณธรรม ท่องขุมนรก ได้ณบัดนี้ ท่องขุมนรก ตอนที่ 35 ความเดิมตอนที่แล้วขุมนรกน้ำมันลวก ลงโทษทรมานด้วยการตั้งน้ำมันให้เดือดพล่าน แล้วสาดน้ำลงไปในกระทะ เมื่อน้ำเจอกับน้ำมัน และกระเด็นใส่ร่างวิญญาณที่ถูกจับเปลือยกาย ถูกมัดติดอยู่กับเสาข้างกระทะ เกิดเป็นแผลผุพองขึ้นทันตา ที่ขุมนรก งูพิษเจาะร่างวิญญาณ มีการลงโทษทรมานด้วยการให้งูพิษ ที่มีขนาดลำตัวยาวใหญ่ สีม่วงกับสีแดง เลื้อยเข้าไปในปากของร่างวิญญาณ แล้วเจาะชอนชัยออกมาตามร่างกาย ทำให้ร่างวิญญาณบาปได้รับทุกขเวทนามาก
เรามาถึงกันแล้วเอียเซง
ขอรับ
ลืมตาและลงจากฐานบัวได้
ขอรับกระผม นี่มันที่ไหนขอรับ
อบายภูมิมหานรก
อบายภูมิมหานรก โอ้ยฟังชื่อแล้วน่ากลัวมากเลยขอรับ เราเปลี่ยนไปดูที่อื่นก่อนดีกว่าไหมขอรับ
เปลี่ยนอีกแล้ว
ขอรับนะพระอาจารย์
เจ้าเนี่ยมันขี้ขลาดซะจริงๆ
ก็
มีข้ามาด้วยทั้งคน จะต้องกลัวอะไรอีก เอาถ้ากลัวนัก เอายาทิพย์ได้ไปกินสักเม็ดหนึ่ง เอา
อืม
แบมือสิ
ขอรับขอรับ
ทำไมกำอยู่ล่ะ
แบแล้วครับ
เอาไป
ขอบพระคุณขอรับกินเลยนะขอรับ
กินตรงนี้อย่าไปกินเลย
ครับตรงนี้ขอรับตรงนี้
ไกล
อืม โอ้
เป็นไง
พอกินเข้าไปแล้วเนี่ย รู้สึกจิตใจสงบแล้วก็สบายขึ้นมาทันทีเลยขอรับ ยาทิพย์ของพระอาจารย์เนี่ยวิเศษจริงๆขอรับ
อ๋อแน่ คณะท่านเจ้าขุมนรกเตรียมรอรับอยู่ข้างหน้าแล้วเรารีบไปกันเถอะเอี้ยเสง
ขอรับ โอ้โห ทำไมนรกขุมนี้เนี่ยถึงมีอาณาเขตกว้างใหญ่ขนาดนี้ขอรับ
อยากอยู่เหรอ
ไม่อยากขอรับไม่อยากขอรับ
เอ่ย ยินดีต้อนรับท่านทั้งสอง
ขอรับ
ขุมนรกแห่งนี้มีชื่อว่า อบายภูมิมหานรก ซึ่งอยู่ในการปกครองของศาลาว่าการพญายมที่9ขุมนรกแห่งนี้ มีความสำคัญเปรียบได้กับจมูกของมนุษย์ ซึ่งจะว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่ แต่เกี่ยวข้องกับทุกส่วนของร่างกาย เพราะเป็นทางหายใจ ถ้าไม่มีลมหายใจเมื่อไร ชีวิตมนุษย์ก็ดับสูญเมื่อนั้น ผู้ที่ก่อกรรมทำชั่วก็เหมือนพวกเขาได้ปิดทางหายใจของตัวเอง เพราะฉะนั้น วิญญาณบาปที่ถูกกุมขังอยู่ในขุมนรกนี้ จึงเป็นพวกที่ก่อกรรมหนักทั้งสิ้น
เอียเซียงเซ็งเห็นมีอุโมงค์ที่เหมือนเป็นปล่องอยู่ไม่ไกล ข้างในดูมืดสนิท มีเสียงเหมือนของเหลวกำลังเดือดกับเสียงร้องให้ช่วยแหบโหยที่ดังมาจากที่ไกลๆ
นั่นอุโมงค์อะไรขอรับกระผมไม่กล้าเข้าไปดูมันมืดมากขอรับ แล้วก็มีเสียงเหมือนของเหลวกำลังเดือด กับเสียงร้องให้ช่วยแว่วๆจะใช่พวกวิญญาณบาปหรือเปล่าขอรับ
ไม่ผิดหรอกท่าน ที่อยู่ในอุโมงค์นั้นคือพวกวิญญาณบาปทั้งนั้น ขุมนรกนี้อยู่ใต้ดินที่มีความลึกถึง18ชั้น กว้างใหญ่และลึกจรดใจกลางแกนโลก เป็นเหมือนมหาสมุทรของลาวาที่กำลังเดือด และในแต่ละชั้น จะมีหอกแหลมเป็นขวากไว้ ภายในจะมืดมากจนมองไม่เห็นแม้กระทั่งนิ้วมือ วิญญาณบาปที่ถูกส่งมารับโทษที่นี้จะถูกนักการยมบาลตอนไปที่ปากอุโมงค์ แล้วจะถูกแรงดึงดูดจากใต้พื้นพิภพ ดูดเข้าไปในอุโมงค์นั้นวิญญาณบาปร้องได้แอะเดียวก็ถูกดูดหายวับเข้าไป ต่อจากนั้น ก็จะได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวน เสียงซู่ซ่าที่เกิดจากการกระเพื่อมและเสียงเดือดปุดปุดปุดของลาวาที่ร้อนจัด วิญญาณบาปจะได้รับความทุกขเวทนาอย่างมาก และนี่ก็เป็นการลงโทษทรมานที่หนักที่สุด เปรียบกับโลกมนุษย์ก็คือการประหารนั่นแหละ
ครับผมเคยได้ยินมนุษย์พูดกันอยู่บ่อยๆว่า สิ่งที่พวกเขากลัวกันมากที่สุดก็คือกลัวว่าตายแล้วเนี่ยจะต้องตกอบายภูมิ มันเป็นเพราะอะไรขอรับ
ก็เพราะวิญญาณบาปที่ถูกส่งลงไปอยู่ในอบายภูมิแล้วจะต้องอยู่ในนั้นเป็นเวลาที่นานมาก เรียกว่าแทบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยทีเดียว ก็เหมือนกับนักโทษในโลกมนุษย์ ที่ถูกศาลตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตนั่นแหละ ก็หมดโอกาสที่จะออกไปสู่อิสรภาพได้อีกเลย
ไม่ทราบว่าจะนำวิญญาณบาปขึ้นมาซักถามได้ไหมขอรับ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะ วิญญาณบาปที่ลงไปในอบายภูมิมหานรกแล้วจะไม่ได้กลับออกมาอีก นอกจากจะอยู่ในข่ายที่ได้รับการปลดปล่อย แต่สำหรับในวันนี้ ท่านมาโดยพระบรมราชโองการขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ และสมเด็จพญายม จากศาลาว่าการที่ 9ทรงอนุญาตให้นำวิญญาณบาปขึ้นมาสอบถามข้อมูลได้
วิญญาณบาปที่ถูกเอาตัวขึ้นมาจากใต้พื้นพิภพแต่ละคนดูบอบช้ำมาก ทั่วทั้งตัวเต็มไปด้วยบาดแผล เลือดและลาวาเกรอะกรัง ดวงตาถลนออกมานอกเบ้า แทบไม่เหลือสภาพความเป็นคนให้เห็น ดูไม่ต่างอะไรกับปีศาจร้ายที่ผุดขึ้นมาจากขุมนรก สมเด็จพระจี้ฮุกทรงใช้พลังธรรมานุภาพช่วยให้กลับขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้7ส่วน ที่เหลืออีก3ส่วนยังอยู่ในสภาพของผี แต่ก็พอที่จะบอกเล่าถึงพฤติกรรมของตนในอดีตชาติได้
พระสงฆ์ที่เจ้าเห็นอยู่นี้ก็คือ สมเด็จพระจีฮุก ส่วนอีกท่านก็คือท่านเอียเสียงเสง แห่งศาลาเสี่ยเฮียงตึง ท่านทั้งสองนี้ต้องการจะรู้เรื่องของพวกเจ้า เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ เพื่อจะทำข้อมูล ไปนิพนธ์หนังสือธรรมะ สำหรับอบรมขัดเกลาและเตือนสติชาวโลก อ่ะ วิญญาณบาปตนแรก เล่าเรื่องของเจ้าไปสิ
ในอดีต ดิฉันมีความผิดฐานเป็นลูกที่อกตัญญู ดิฉันเป็นคนเกลียดคร้านไม่ชอบทำงาน ชอบแต่เที่ยวเตร่ และถ้าวันไหนแบมือขอเงินจากพ่อแม่ไม่ได้ ดิฉันจะต้องด่าพ่อแม่อย่างรุนแรง และบางครั้งถึงกับลงมือตบตีพ่อแม่ ตลอดชีวิตของดิฉัน ไม่เคยทดแทนบุญคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูมาเลย แม้จะทำให้ท่านมีความสุขสักครั้งก็ไม่เคย มีแต่ทำให้ช้ำใจตลอด หลังดิฉันตาย ดวงวิญญาณจึงถูกทางการยมโลก ตัดสินพิพากษาลงโทษทรมานอย่างหนัก จากศาลาว่าการพญายมหลายแห่ง และท้ายที่สุด ก็ถูกตัดสินให้มารับโทษทรมานที่อบายภูมิมหานรก ไม่ให้ผุดไม่ได้เกิด ท่านอาจารย์ทั้งสองเจ้าค่ะ ได้โปรดเมตตาดิฉันด้วยเถอะ ขอเพียงให้ดิฉันพ้นไปจากอบายภูมิเท่านั้น แล้วจะให้ดิฉันไปเกิดเป็นวัวเป็นควายหรือเป็นหมา ดิฉันก็ยอมเจ้าค่ะ นะเจ้าค่ะ ช่วยดิฉันด้วยนะเจ้าค่ะ
ในบรรดาความดีทั้งหลาย ความดีเกี่ยวกับการกตัญญูรู้คุณ จัดเป็นความดีที่ดีที่สุด คนที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่นั้น ใครๆก็ต้อนรับ ใครๆก็อยากจะคบหาสมาคมด้วย ผู้ใหญ่ก็อยากให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเหลือ ใครก็ตามที่รู้จักรักพ่อแม่ มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ก็จะรู้จักรักคนอื่น และมีความกตัญญูต่อคนอื่น พระคุณอันนี้เป็นความจริง ในตามหลักธรรมชาติของมนุษย์ และในทางตรงกันข้าม ลูกที่มีความอกตัญญูต่อพ่อแม่ ใครๆก็ย่อมรังเกียจ ไปไหนมาไหนก็ไม่มีใครอยากจะต้อนรับ หรือให้ความช่วยเหลือ เพราะต้องพากันคิดว่าขนาดพ่อแม่ของตัวเอง ยังอกตัญญูได้ แล้วจะไปรักเขาไปกตัญญูต่อเขา ที่เป็นคนอื่นได้ยังไง พ่อแม่ ถือว่าเป็นพรหมของลูก เป็นครูคนแรกของลูก ลูกจึงควรตอบแทนด้วยการเคารพกราบไหว้ และให้การเลี้ยงดูยามเมื่อท่านแก่เฒ่า และสำหรับเจ้า นอกจากไม่ให้ความเคารพกราบไหว้ และเลี้ยงดูแล้ว ยังด่าทอทุบตีทำร้าย และจะขอร้องขอความเมตตาจากใคร ในเมื่อกับพ่อแม่ตัวเองเจ้ายังไม่เคยมีความเมตตาให้ มีแต่กฎหมายยมโลกเท่านั้น ที่ถือว่าความผิดฐานอกตัญญูพ่อแม่เป็นโทษที่หนักที่สุด ที่ห้ามอภัยโทษ ขอโทษนะ อาตมาช่วยเจ้าไม่ได้จริงๆ
พ่อจ๋าแม่จ๋า ยกโทษให้ลูกด้วย ลูกผิดไปแล้ว ลูกสำนึกผิดแล้ว
มาสำนึกผิดเอาตอนนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรฮะ ยังมีมนุษย์โลกอีกพวกหนึ่ง ที่ยกเอาเรื่องความรักกับคนรักการแต่งงานแล้วก็ทรัพย์สินมรดก ที่จะเป็นผลประโยชน์ทำร้าย และทรยศพ่อแม่ คนที่อกตัญญูหยามเหยียด เหยียบย่ำพ่อแม่ ทำไมสำนึกผิดรีบกลับเนื้อกลับตัวซะ มีสิทธิ์ได้อยู่ในอบายภูมิมหานรกอย่างแน่นอน เอา วิญญาณบาปตนต่อไป เล่าเรื่องของเจ้ามา
เมื่อตอนมีชีวิตอยู่กระผมเป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศรุนแรงมากเรียกว่าหื่นกามอยู่ตลอดเวลาก็ว่าได้ผู้หญิงดีๆหลายคนถูกกระผมข่มขืนกระทำชำเราใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกล่อหญิงม่ายหญิงร้างผัวมาบำเรอกามไม่เว้นกระทั่งลูกสาวบุญธรรมของกระผมเอง โดยไม่เคยคิดว่าพอตายแล้ว วิญญาณจะต้องมารับโทษทุกข์ทรมานอยู่ในขุมนรก กระผมได้รับโทษทรมานอย่างหนักจากขุมนรกของศาลาว่าการต่างๆ จนในที่สุดก็ถูกส่งมาที่อบายภูมิมหานรก ทุกวันกระผมต้องแหวกว่ายอยู่ในน้ำลาวาที่เดือดพล่าน ถูกเหล็กแหลมทิ่มแทงตามแรงกระเพื่อมของลาวา ความทุกข์ทรมานที่กระผมได้รับนั้นมันยิ่งกว่าทุกขุมนรกที่กระผมเคยได้รับโทษมาแล้ว แล้วยังจะไม่ได้ผุดได้เกิดอีก ขอท่านอาจารย์โปรดเมตตาช่วยให้กระผมไปจากขุมนรกนี้ด้วยเถิดขอรับ จะให้กระผมเป็นอะไรจะให้เป็นวัวเป็นควายหรือเป็นอะไรกระผมยอมทั้งนั้นได้โปรดช่วยกระผมด้วยเถิดขอรับ
เมื่ออดีต เจ้ามักมากในกามคุณ ไม่เลือกว่าเป็นลูกเขาเมียใคร แม้กระทั่งลูกบุญธรรมก็ไม่เว้น เมื่อมันเป็นเส้นทางบาปที่เจ้าเลือกที่จะเดิน เดินจนตกมาอยู่ในอบายภูมิมหานรก เจ้าก็จงก้มหน้าก้มตารับกรรมมันต่อไป อย่าให้อาตมาเดินไปเป็นเพื่อนเลย เพราะอาตมาหยุดแล้ว แต่เจ้าสิยัง
วิญญาณบาปตนต่อไป จงเล่าเรื่องเมื่อตอนที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์มาสิ ว่าทำอะไรไว้ถึงได้ตกลงมาอยู่ในอบายภูมิมหานรกได้ เล่าไป
เมื่อตอนที่ดิฉันยังมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ ดิฉันก็มีความเชี่ยวชาญในการปลอมแปลงสินค้าเจ้าค่ะ เช่นปลอมยาปลอมเหล้า ไม่ว่าจะเป็นเหล้าอะไรชาติไหนดิฉันปลอมได้หมดทีเดียว ปลอมสินค้าบริโภคที่มียี่ห้อติดตลาด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเงินตัวเดียว เพราะว่าเงินคือพระเจ้า บันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ตามความต้องการ
เงินใช่พระเจ้าจริงๆนั่นเหรอฮะ
คือมันเป็นแบบว่า คือดิฉันคิดแล้วก็เข้าใจไปเองเจ้าค่ะ
มารู้เอาตอนไหนกัน
ก็รู้ ตอนตายแล้วนะสิเจ้าค่ะ ที่รู้ก็เพราะว่าเงินซื้อความตายไม่ได้ ต่อให้ร่ำรวยแค่ไหนมีเงินมากมันก็ต้องตาย ตายไปแล้วก็เอาอะไรติดไม้ติดมือไปไม่ได้เลย คนอื่นตายไปแล้วเป็นยังไงดิฉันไม่รู้ แต่ว่าสำหรับตัวดิฉันเอง ตายไปแล้วก็ตกลงมาอยู่ในยมโลกเจ้าค่ะ
ตกลงมาอยู่เฉยๆหรือว่าต้องมาทำอะไรด้วย
ตกลงมารับโทษทรมานนะสิเจ้าค่ะ เพราะดิฉันหาความร่ำรวยอย่างไม่เคยคิดถึงศีลธรรมแล้วก็ชีวิตของคนอื่นเลย
ต้องโทษหนักไหมล่ะ
ก็ไม่หนักเท่าไหร่เจ้าค่ะ แค่ผ่านมาแล้วทุกขุมนรกของทุกศาลาว่าการ จนมาถึงที่นี่ ก็คิดว่า ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วเจ้าค่ะ มันทรมานอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ ขอพระคุณเจ้าจี้กงได้โปรดเมตตาพาดิฉันไปจากที่นี่ทีเถอะเจ้าค่ะ ดิฉันขอสัญญาว่า ถ้าได้ไปเกิดใหม่เมื่อไหร่ดิฉันจะเป็นคนดี จะไม่ขอกลับมาที่ยมโลกอีกเด็ดขาดเจ้าค่ะ ช่วยดิฉันด้วยนะเจ้าค่ะท่านจีกง
การผลิตเหล้าปลอมยาปลอม เหล่านี้นับว่าเป็นโทษที่หนักหนาสาหัสมาก เป็นการก่อบาปสร้างกรรม ที่ไม่คำนึงถึงศีลธรรม ชีวิตมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นยาปลอมหรือเหล้าปลอม เมื่อคนกินเข้าไปมันก็เหมือนกินยาพิษ เป็นการทำร้ายทำลายชีวิตคนอื่นทั้งที่รู้ ที่เจ้าต้องลงมาอยู่ในอบายภูมิมหานรกก็เพื่อให้เจ้าได้ดื่มลาวาสีกาแฟ จะได้ล้างพิษในใจของเจ้าให้มันจางลง รสชาติเป็นยังไงนั้น เจ้าย่อมรู้ดี อาตมาคงช่วยอะไรเจ้าไม่ได้ ใครทำอะไรไว้ คนนั้นก็รับไป
อ่ะ ถึงตาเจ้าแล้ว เจ้าวิญญาณบาปตนที่สี่
ตอนที่ดิฉันมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ ดิฉันขนแล้วก็ค้าของหนีภาษี ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันติดปากว่าค้าของเถื่อนนั่นแหละเจ้าค่ะ ตอนนั้นน่ะดิฉันติดยาเสพติดอยู่ ติดอย่างงอมแงมเลย ทั้งกินทั้งฉีดดิฉันก็เลยค้ายาเสพติดด้วยซะเลย ต่อมาเห็นว่ายาเสพติดมันขายง่ายกำไรงามก็เลยหันมาค้ายาเสพติดอย่างเดียว ตลอดเวลาที่ดิฉันค้ายาเสพติด เท่ากับดิฉันได้ฆ่าคนตายไปเป็นจำนวนไม่ใช่น้อยเลย พอตายตกลงมาที่ยมโลก ก็ต้องไปรับโทษทรมานอย่างหนักตามขุมนรกต่างๆของศาลาว่าการแต่ละแห่ง จนมาถึงอบายภูมิมหานรก
ขน และค้าของหนีภาษี ผิดกฎหมายบ้านเมือง ค้ายาเสพติด มีพิษทำลายชีวิตมนุษย์ กฎหมายโลกไม่ให้อภัย กฎหมายยมโลกก็ไม่ปราณี ไม่ว่าจะเป็นขนหรือค้าของหนีภาษี สูบกิน หรือค้ายาเสพติด ถือเป็นบาปหนัก และมีโทษขั้นรุนแรงทั้งสิ้น ใครที่ยังอยู่ในวงจรอุบาทนี้ ก็จงลืม วางมือและกลับตัวเป็นคนดี ไม่อย่างนั้นภายหลังความตาย จะต้องถูกส่งลงไปยังอบายภูมิทั้งสิ้น ตราบนานเท่านาน
วิญญาณบาปสี่ตนได้ให้อุทาหรณ์สี่แบบ ถ้าใครยังก่อกรรมสร้างบาปอย่างนี้อยู่ ควรที่จะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจสมัยได้แล้ว อย่าได้ถลำลึกลงไปกว่านี้อีกเลย ยังไม่สาย ถ้าจะรีบเลิก และเป็นการบรรเทาโทษไปได้ทางหนึ่ง อย่าโลภเห็นแก่ลาภเฉพาะหน้า หรือความสุขชั่วขณะเลย เพราะมันจะนำความทุกข์อันแสนสาหัสมาสู่ตนเองได้ในภายหลัง
เอี้ยเซง
ขอรับ
ได้เวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับแล้ว
ขอรับ กระผมขอกราบลาท่านเจ้าขุมนรกและคณะยมเทพทุกท่าน พร้อมทั้งขอขอบพระทัยที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอรับ
ยมเทพทั้งหลาย ตั้งแถวส่งเสด็จ
พญายมองค์ที่10ท่านพูดน้อย พวกขนถอยถึงนรก หน้าถอดสี ทิ้งเงินไว้ให้ลูกหลานใช้เปรมปรี ไปเมืองผีมีแต่เพียงเสียงคร่ำครวญ เรากำลังจะไปที่ศาลาว่าการที่10การเดินทางของเราใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วเอี้ยเซ็ง
ขอรับพระอาจารย์
เตรียมตัวออกเดินทางไปยมโลกกันเถอะ
ขอรับ กระผมนั่งสมาธิบนฐานบัวเรียบร้อยแล้วขอรับ เชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ขอรับ
ก็รู้อยู่ก็มีอยู่ฐานเดียวนี่แหละ
ขอรับ ขอรับ
นั่งดีๆนะ
ขอรับ
ถึงแล้วเอี้ยเซ็ง ทำไมนิ่งอยู่ล่ะ
เตรียมตัวอยู่ขอรับ
ลงจากฐานบัวได้แล้ว
ขอรับพระอาจารย์ โอ้ นั่นศาลาว่าการที่10มีคนยืนรวมกลุ่มกันอยู่คล้ายกับกำลังรอต้อนรับเราอยู่นะขอรับ
ใช่แล้ว สมเด็จจวงหลุงอวง องค์พญายมแห่งศาลาว่าการที่10นำข้าราชบริพารกับคณะยมเทพ เสด็จออกมาให้การต้อนรับเรา เยเซง
ขอรับ
เจ้ารีบไปกราบถวายรับเสด็จเร็ว
ขอรับ ขอกราบถวายสมเด็จจวงหลวงอ้วง กระผมเอี้ยเซี่ยงเซงแห่งศาลาเซี่ยเฮียงตึง และเป็นสานุศิษย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการให้เดินทางมายังยมโลก เพื่อหาข้อมูลสร้างหนังสือธรรมะ สำหรับให้การอบรมเตือนสติเตือนใจมนุษย์โลก และบัดนี้ได้เดินทางมาถึงศาลาว่าการที่10อันทรงเกียรติแห่งท่าน เพื่อขอพระราชทานคำแนะนำสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์แก่หมู่มนุษย์จากสมเด็จพระยายมขอรับ
เอี้ยงเซ็งเซ็ง
ขอรับ
ไม่ต้องเกรงใจ เชิญทำตัวตามสบาย
ขอรับ
ท่านทั้งสองเดินทางไปหาข้อมูลเพื่อการสร้างหนังสือ เริ่มตั้งแต่ศาลาว่าการพญายมที่หนึ่ง จนมาถึงที่10ในวันนี้ ได้บุกบันฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการ และภัยพยันอันตรายต่างๆในยมโลกอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่นี้ ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยเหลือสัตว์โลกทั้งมวลให้พ้นทุกข์ นับว่า ได้สร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เรื่องนี้ ข้าขอแสดงความยินดีด้วยนะ และขอเชิญท่านทั้งสองเข้านั่งพักผ่อนที่ห้องรับรองบนศาลาว่าการ
เนื่องจากเวลามีจำกัด อาตมาคิดว่าไม่ต้องขึ้นไปนั่งพักผ่อนที่ห้องรับรอง ขอให้นำเอี้ยเซงไปชมขุมนรกต่างๆ ที่อยู่ในการปกครองของศาลาว่าการที่10ต่อไปเลยจะดีกว่า ไม่ทราบว่าท่านจะมีความเห็นประการใด
เมื่อสมเด็จพระจี้ฮุกมีความประสงค์เช่นว่านี้ ข้าก็ยินดีจัดให้ตามความประสงค์นะ
พวกวิญญาณบาปที่ศาลาว่าการที่10นี้มีมากกว่ามหานรกอื่นๆเป็นเพราะอะไรขอรับ
เป็นเพราะศาลาว่าการนี้ เป็นมหานรกที่สุดท้ายของยมโลก เป็นด่านทางออกที่ใหญ่ที่สุดในยมโลก และเป็นที่ดำเนินการควบคุมให้พวกวิญญาณไปสู่การเกิดดังนั้น จึงมีเหล่าวิญญาณที่จะไปสู่การเวียนว่ายมารวมกันอยู่ที่นี่ ทำให้ศาลาว่าการแห่งนี้รับภาระหน้าที่หนัก และวุ่นวายสับสนมาก และสำหรับวันนี้ ข้าจะนำท่านเอี้ยเซี่ยงเซ็งขึ้นไปบนหอชมสัตว์โลก
ขอรับ
เอี้ยเซียงเซ็ง มองขึ้นไปบนหอชมสัตว์โลกที่สูงมากเหลือเกิน มีบันไดวนเป็นทางขึ้น ปลายบันได สูงจนสอดหายเข้าไปในก้อนเมฆ
โอ้โหสูงจังเลยขอรับโอ้ย กว่าจะขึ้นมาถึงบนหอเนี่ย กระผมเกรงว่าจะหมดแรงซะก่อนนะครับ นี่เดินขึ้นมายังไม่ถึงครึ่งทางเลยก็ต้องไต่คลานซะแล้วล่ะขอรับ เออ
ไม่เป็นไร ข้าจะช่วยเจ้าอีกแรงหนึ่ง
เออ
อ่ะ ส่งมือมา
ครับ
ยึดมือข้าไว้
ขอรับพระอาจารย์
แล้วเดินตามขึ้นมา
โอ้ขอบพระคุณพระอาจารย์มากเลยครับโอ้ยไม่อย่างนั้นนอกจากจะขึ้นไปไม่ถึงยอดแล้ว ก็จะไม่ได้กลับไปโลกมนุษย์เพราะคงจะล่วงหล่นลงกระแทกพื้นยมโลกแหลกเหลวไปซะก่อนนะครับ
จะขึ้นบันไดสวรรค์ทั้งที ถ้าไม่ใช้พลังจิตแล้วจะขึ้นได้ยังไง
ก็รับ
เหมือนนักบวชผู้ทรงฌาน ถ้าไม่รวมกำลังขับไล่กิเลสมาร และก็เพียรบำเพ็ญภาวนาแล้ว จะบรรลุธรรมได้ยังไง
โอ้ถึงสุดยอดแล้ว
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทรพาธีพัฒนะ ลินดาเกษริ บุญเกื้อควรหาเวท เปรมกมลโชติกเสถียร พนาลัยเจียมจิต วินัยสุวรรณหงษ์ โรจน์ราชสีมา อันธิการสุจันศรี ปัทมพรโคตรวงจันทร์ และคชาสิทธิธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ โชวิวัฒน์สตูดิโอ ให้การสนับสนุนห้องบันทึกเสียง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังละครวิทยุท่องขุมนรก ตอนต่อไป ได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ มูลนิธิ chinabanchorn องค์กรสาธารณประโยชน์ ขออนุโมทนาบุญแด่พุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างสื่อเสียงธรรมะ ละครวิทยุ ท่องขุมนรก เพื่อเผยแผ่หลักธรรมะ ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ให้ผู้คนตระหนักเกรงกลัวต่อบาป ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ท่านและท่านผู้ฟังประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป